นี้เราจะใช้วิธีการดึงริบบิ้นนะคะท่านใดโชคดีช่อดอกไม้จะไปหาท่านเองค่ะ ขอไมค์หน่อยนะคะ เพื่อนๆอยู่ตรงไหนน้องวิวเรียกเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เพื่อนๆใครที่ยังโสดหรือว่าเตรียมจะแต่งงานนะคะ
มาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่โสดสนิทต้องออกมาเลยนะคะ
เพื่อนๆ MT39 ก็มาได้นะคะ
ค่ะมาเลยนะคะ
ถึงจะยังไม่มีแฟนก็มาได้นะคะ
มาหาแฟนตรงนี้แหละนะคะ รับช่อดอกไม้นี่ถือว่าได้รับโชคแห่งความรักค่ะ รับไปเลยค่ะคนละเส้นคนละเส้นเลยนะคะ ใจเย็นๆนะคะสาวๆเดี๋ยวให้สัญญาณแล้วค่อยดึงนะคะ ขออนุญาตในการที่จะเก็บภาพก่อนด้วยค่ะ เราต้องเช็คความพร้อมสาวๆนะตอนนี้อย่าเพิ่งดึงนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวให้สัญญาณแล้ว ค่อยดึงนะคะ ทางนี้ยังว่างอยู่นะคะยังมีเส้นริบบิ้นที่ยังว่างอยู่ เอาละค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาเลย โอ้โหปรากฏว่ามีแต่สาวๆเลยนะคะ สาวๆพร้อมหรือยังคะ ไม่ได้ยินเลยเสียงสาวๆพร้อมไหมคะ เสียงจะเบาไปนิดนึง ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะ เอาล่ะนะคะ ทุกท่านให้กำลังใจนะคะสาวๆที่อยู่ด้านหน้าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับโชคแห่งความรักเป็นช่อดอกไม้จากคู่บ่าวสาวเอาละค่ะเราจะมาร่วมลุ้นกันค่ะ5 4 3 2 1ดึงเลย เชิญเลยนะคะหญิงสาวที่โชคดีมาเลย มาเลยค่ะ มาบนเวทีเลย ดีใจมากดีใจมากเราจะให้ ได้แนะนำตัวก่อนค่ะว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะคะ แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีแขกทุกท่ นะคะ ก็ชื่อเอ็มค่ะ เป็นเพื่อนบิวตั้งแต่สมัยมัธยมค่ะ
ตั้งแต่มัธยม ชื่ออะไรนะคะ
เอ็มค่ะ
น้องเอ็มมีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้วนะคะแสดงว่าเดี๋ยวใกล้จะได้เข้าสู่ประตูวิวาห์เหมือนเพื่อนบิวแล้วล่ะนะคะ
ก็รอคิวอยู่เหมือนกัน
รอคิวกำหนดไว้วันนี้แฟนมาด้วยไหมคะ
มาค่ะ
ไหนขอดูขอชูมือแฟนน้องเอ็มหน่อยค่ะ ละคู่ต่อไปเลยเนาะ <laughs> คู่ต่อไปเลยน้องเอ็มอยากจะฝากหรือว่ามีอะไรที่จะกล่าวกับเพื่อนบิวแล้วก็พี่ลำปาวไหมคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราวันนี้
ค่ะ ก็ เห็น ตั้งแต่เขาคบกันมาแรกๆอะค่ะ ก็คือพอเรียนจบแล้วก็ไปเรียนคนละที่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดตามกันผ่าน Facebook ผ่าน Instagram อะไรเงี้ยค่ะ ก็มาถึงวันนี้ก็ดีใจกับเพื่อนแล้วก็พี่ลำปาวมากๆค่ะ ตอนที่ไปยืนโปรยดอกไม้แล้วก็เห็นเพื่อนเดินเข้ามาแล้วรู้สึกว่า วันนี้เพื่อนสวยสุดๆเลยค่ะ ก็ยินดีกับเพื่อนค่ะ
ค่ะ เป็นความยินดีนะคะของเพื่อนที่มีเพื่อนนะคะ ยินดีกับน้องเอ็มด้วยนะคะและจะคอยยินดีในวัน สมรสของเอ็มด้วยค่ะ <laughs> ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับหญิงสาวที่โชคดีนะคะได้รับโชคจากกับความรักนะคะจากเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวของเราค่ะ เชิญเลยนะคะ ค่ะ เอาละค่ะท่านผู้มีเกียรติคะคู่บ่าวสาวนะคะได้ ทำหน้าที่ของเขาและเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆเลยทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้จะอยู่ในความทรงจำของคู่บ่าวสาวจะอยู่ในความทรงจำของญาติผู้ใหญ่แขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาร่วมงานอย่างแน่นอนค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคู่บ่าวสาวคู่นี้นะคะที่ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในวันนี้ค่ะและหลังจากนี้นะคะคู่บ่าวสาวก็จะได้นำต้นไม้แห่งความรักและส่งมอบให้กับญาติผู้ใหญ่แขกผู้มีเกียรตินะคะที่อยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็จะมีโอกาสไปขอบคุณให้แขกผู้มีเกียรติอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งค่ะขอเชิญเลยนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ เชิญเลยค่ะ ถ้างั้นจะขออนุญาตให้คู่บ่าวสาวได้ ประจำตรงที่จะมอบ ต้นไม้เลยดีไหมคะจะได้สวยงามจะได้เสร็จในพิธีการตรงนี้ ค่ะเช็คเสียงนะคะค่ะ จะขออนุญาตนะคะท่านผู้มีเกียรตินะคะในห่วงเวลานี้นะคะจะเป็นช่วงสบายๆแต่ว่าคู่บ่าวสาวเองนะคะก็จะได้มอบ ต้นไม้แห่งความรักให้กับ ญาติผู้ใหญ่นะคะเบื้องต้นก่อนนะคะโดยในลำดับแรกขออนุญาตเรียนเชิญท่านวสันต์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเราท่านวสันต์ชิงชนะนะคะได้เป็น ผู้ที่รับต้นไม้แห่งความรักของคู่บ่าวสาวก่อนเป็นท่านแรกค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ ค่ะ ท่านจะได้ชื่นชมนะคะต้นไม้จะเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ พร้อมกับครอบครัวของคู่บ่าวสาวก็จะเจริญรุ่งเรืองมั่นคงไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันค่ะ ในลำดับแรกเลยนะคะ ค่ะเชิญเลยนะคะ ขอบพระคุณท่านวสันต์ชิงชนะเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านประยงเครือแก้วนะคะ ค่ะท่านประยงนะคะรองศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ของเราค่ะ เป็นเพื่อนคุณพ่อของเจ้าสาวนะคะและวันนี้ก็ถือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่แล้วนะคะ <laughs> ไม่เราสะกดไม่ถูกกับคำนี้ เราใช้คำว่าญาติผู้ใหญ่ค่ะท่านประยงเครือแก้วนะคะในแวดวงการศึกษารู้จักกันดีค่ะ ค่ะอันนี้ชื่นชมมากๆเลย ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านถวิลสายสุขและภรรยานะคะคุณแก้วเวียงสายสุขค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องนำ ต้นไม้ ไปปลูกเช่นเดียวกันนะคะคุณพ่อเป็ดคุณแม่ น้อยนะคะเรียนเชิญก่อนเลยนะคะคุณพ่อเป็ดคุณแม่น้อยนะคะ พ่อเป็ดคุณแม่น้อยนะคะคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวนะคะ ผู้ที่มีส่วนผลักดันมากๆเลยโดยเฉพาะในสายวิชาชีพเทคนิคการแพทย์นี่เข้มข้นมากค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณพ่อชอบคุณแม่อ้อยนะคะคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวค่ะ น้องบิวนะคะได้ความสวยหวานอ่อนช้อยงดงามมาจากคุณแม่เลยนะคะแล้วก็ได้ความใจดีเหมือนคุณพ่อเลยนะคะคนนี้ รับต้นไม้ของลูกนะคะไป ดูแล เรียกว่าไป เฝ้ามองพัฒนาการการเจริญเติบโตของต้นไม้เหมือนกับการมองครอบครัวของลูกนะคะค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะยืนขึ้นได้เลยนะคะขอบพระคุณแขกผู้ใหญ่นะคะค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะได้มอบ สิ่งที่ มีคุณค่าต่อจิตใจนะคะกับทุกท่านนะคะค่ะแล้วก็คงจะมีโอกาสได้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ อย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อย่างที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะอาจจะเป็นที่บริเวณหน้า backdrop ด้านหน้านะคะหลังจากที่ท่านได้รับประทานอาหารนะคะได้อิ่มแล้วนะคะแล้วก็จะเดินทางกลับนะคะก็อาจจะได้ถ่ายภาพกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ backdrop ด้านหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งก็บรรจงจัดให้ทุกท่านนะคะได้เก็บภาพสวยๆภาพแห่งความประทับใจกับการมาร่วมงานฉลองมงคลสมรสของน้องลำปาวและน้องบิวในวันนี้นะคะให้มากๆเลยนะคะแล้วก็ทุกท่านก็คงจะได้มีความสุขร่วมกันนะคะกับงานดีๆอย่างนี้ค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะดิฉันดวงสุดากาหลงศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งก็คงจะต้องขอยุติบทบาทหน้าที่พิธีกรแต่เพียงเท่านี้นะคะแต่ว่าในเรื่องของความสุขความบันเทิงก็ยังมีอยู่บนเวทีแห่งนี้กับนักร้องสาวเสียงดีคัดสรรจากโรงแรมทองทารินให้ทุกท่านได้พักผ่อนเพลิดเพลินใจและอาหารอร่อยๆก็ยังคงให้ท่านได้ลิ้มรสชาติต่อเนื่องไปค่ะหากว่าท่านจะเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะและขอให้ความสุขความรักอยู่ในหัวใจของทุกๆท่านส่งให้ทุกท่านได้มีพลังในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขมีคุณภาพต่อไปด้วยค่ะดิฉันขออนุญาตในการที่จะกล่าวลานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ